สวัสดีค่ะเลิฟนะคะกับช่องเลิฟฤดูเนาะวันนี้นะคะเลิฟก็อยู่คนเดียวนะคะอยู่คนเดียวนะคะพอดีว่าแฟนไปทำงานนะคะแต่ว่าตอนเนี้ย4 ทุ่มแล้วแฟนเลิกงานแล้วนะคะแล้วก็เลิฟก็วันนี้ว่างไงก็เลยเข้าไปดู YouTube นะคะไปดูว่าการแกล้งคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาทำคอนเทนต์แกล้งแฟนบ้างนะคะปกติพี่หน่องนะคะแฟนเลิฟนะคะชอบกินโค้กใช่ไหมนางก็จะให้ซื้อโค้กซื้ออะไรที่เป็นน้ำอัดลมโค้กนะคะใส่เมนทอสเข้าไปแล้วก็เขย่าเขย่านะคะพอนางมาเราก็หลอกล่อให้นางนะคะเปิดขวดนะคะแล้วเรามาดูกันค่ะว่า นางจะเป็นยังไงแล้วก็โค้กจะพุ่งใส่หน้านางไหมโอเคค่ะตามไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเจอแน่ เราก็จะนำ สิ่งที่เราจะทำนะคะก็คือจะเอาเมนทอสใส่เข้าไปในโค้กนะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือเมนทอส เราใช้ข้าวนะคะเพราะเราไม่มีข้าว เราเอาเมนทอสของเรานะคะใส่เข้าไป โลด ทุกคนมันจะได้มาเป็นแบบนี้ มันหล่นมากทำไงวะ ออกแป๊บนึงนะคะ กรรไกรหายโอ้โห หลังจากที่เราใช้ข้าวพยายามอยู่นานนะคะ ผลสรุปคือมันไม่ติดนะคะเราก็เลยไปหา <laughs> ที่มัน hardcore นิดนึงนะ แบบนี้เลย แล้วก็ติด ใช้เมนทอสเราติดเข้าไปนะคะ เฮ้ยไม่ได้ว่ะ ทำไมไม่ได้วะทำไม เราจะได้แบบนี้นะคะเอาพลาสเตอร์ติดเข้าไป แล้วก็เมนทอสเราใส่เข้าไป ติดมาค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไป เฮ้ยได้ ได้แล้ว เราก็ปิดให้มันแน่นๆเลยนะคะหลังจากที่เราปิดให้มันแน่นๆแล้วก็ เขย่า ไว้ เขย่าไว้นะคะ ไว้ เขย่า เจอกูแน่เจอกูแน่พี่น้อง เดี๋ยวเราจะหาที่ตั้งกล้องไว้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรารอเขามานะคะอุ้ยเข้าติด โอเคเดี๋ยวเราก็จะแกล้งเอาโค้กมาวางไว้ให้นางแล้วให้นางเปิดนะคะ เสร็จแน่โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปหาที่วางกล้องดีๆก่อน ทำอะไร ทำไมมาเร็วจังวะ
ไม่ได้
ฮะ
นะ ออกแรงไม่ได้ เชี่ยหมาแม่งโดนรถชนนะ
ใครนะ
หมาตัวเล็กโดนรถชนมันนั้นอ่ะ
เราตายไหม
นอนนิ่งคอมันหักอ่ะ
น้องสารดิ
ท้องมันเปื้อนเลือด
เอาอุ้ยมันแล้วไส้อะไร
ไม่พี่ได้ยินเสียงร้องร้องลั่นเลยนะ
เฮ้ยมันร้องเหรอ
ไม่มันร้องเสียงไม่รู้มันเพิ่งโดนหรือว่าอะไรพี่ขี่มาเรื่อยๆมันได้ยินเสียงมันร้อง แล้วพี่ก็คิดว่ามันโดนตีหรืออะไรแล้วมีคนไล่อ่ะตรงข้ามบ้านมีคนไล่ปะ ไปเข้าบ้านโอ้โหเป็นฝูงเลยหมาทั้งตัวเล็กตัวใหญ่มันก็ทยอยเข้าบ้านมีตัวเนี้ยนอนอยู่กลางถนนนะแล้วพี่ก็ขี่ไปไปเชี่ยคอแม่งหัก
แล้วอ้วนไม่บอกเขาอ่ะคนที่พาเข้าบ้านอ่ะ
รถมันสวนไปสวนมามันน่าจะโดนชนมา เห็นแล้วแบบ มันเข้ามาเนี่ยเหลือแค่เนี้ย
ก็เดี๋ยวจะทำไข่เจียวเนี่ยมาให้กินอีกรอบนึงอ่ะ
โอ้โห เราอดทนนะเนี่ย
ดูเดี๋ยวใช่ เหลือตังค์เท่าไหร่เนี่ย
อดทนไม่กินอะไรเลยแล้วจะมากินไข่เจียวแหนมเมีย
เปิดให้หน่อยดิเปิดไม่ได้ เปิดดิ นี่เงินเหลือเท่าไหร่ เงินเหลือเท่าไหร่กันบาท เปิดสุดๆ
ตลกเหรอตลกเหรอ โหเยอะเลย
โอ้แค่นี้เองอ่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ คุณรู้สึกยังไงบ้างคะ
กูรู้แล้วมึงแกล้ง
ไม่ได้แกล้ง
เฮ้ยเอาน้ำมาราดด้วย ห่วย
โอเคค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ของเลิฟฤดูนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าใครอยากให้เราทำคลิปแกล้งแบบนี้นะคะ ก็กดไลค์ กดคอมเมนต์ให้กับคลิปของเราด้วยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย